มืดไหมอ่ะมีไหม
ตายแล้วแมวตัวนั้นน่ะ
มาตัวนี้ทำอะไรกับมันอ่ะเอามันไปฝังอ่ะ
สงสารเลยอ่ะ
แมวตาย
ตายอ่ะเป็นไรอ่ะ
ตาไม่หลับด้วยนะ มันตายตาไม่หลับด้วยเป็นห่วงสมบัติ
ตายแล้วแม่ เฮ้ยเอาวันนี้ใส่เสื้อแมวมาจริงเหรอ
ไหมอ่ะ
อะไรมันนี่นั่นมันถังขยะด้านหลังนะเจ้า
วันนี้ได้ใส่เสื้อแมวมาทำไมอ่ะ เลยอ่ะแมวตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำให้
นี่หรอ
โอ้เหรอคะ
เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวใช้เวลา
มืดอ่ะ
ให้น้องอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่ตรงนี้
เขาจอดไหนดี
ว้าว
เฮ้ย อย่านะ
โชว์แมว
เขาจะเข้ารูไหน
เข้าช่องนี้
เขาทางโน้นเขาทางโน้นเห็นเรายืนอยู่เขาไม่มาหรอก
โอ้ตกใจหมดเลย
ไม่ใช่เข้าทางนี้ นั่นเราหักเข้าทางนู้น
เฮ้ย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 มีแมวนอนตายอยู่
เฮ้ยแมวแมวแมว
มีแมวนอนตายอยู่
ให้เขาไปดูก่อนเนี่ยเขาไปดู มีแมวเขาไม่เห็นหรอ
มีแมวนอนตายอยู่ในช่องอ่ะ
แล้ว
บอกเขาได้ไหมอ่ะ บอกเขาก่อนว่าเขามันมีแมวบอกว่าเขาไม่มีแมวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ